ตอนนี้เรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหาของผมแล้วครับ นั่นทำให้ผมสามารถอัพเลเวลให้โปเกมอนของเราได้ง่ายๆเลยแหละครับ จากนั้นผมก็มาแลก map ครับเพื่อไปตามหายิมถัดไป และยิมที่เราจะต้องเจอด้วยก็คือยิมน้ำแข็ง โดยมี leader ที่ชื่อว่าอาเฟโดครับ คือกินเวลาสัก1ชั่วโมงในชีวิตจริง <laughs> มันไกลมากเลยทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะลุงอัลเฟโด และผมก็ใช้ skill นี้ของลาปัสครับ มันทำให้โปเกมอนที่ได้ยินเพลงนี้หมดสภาพภายใน 3 turn ครับ ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนตัวนะ และนั่นแหละครับ มันทำให้เกม bug ครับ ผมทำอะไรต่อไม่ได้เลย ธาตุไฟอะนะ แบบโคตรโคตรได้เปรียบ โอเค Confuse Ray ไปก่อนเลย เขาจะเติมเลือดฮะใช่ไหม Ice Body Active เราก็กด Water Pulse ไปเรื่อยๆลดนิดเดียวเองอะ หรือจริงๆเราควรเปลี่ยนตัววะ มีน้ำแข็งใช่ปะถ้าเราเปลี่ยนตัวตอนนี้ก็น้ำแข็งแสดงว่าเราใช้โทเกคิสไม่ได้ครับ ใช้ตัวนี้น่าจะได้ อ่ะลองลูคาริโอก่อนดีกว่า Aura Sphere อู้ โหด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 ลูคาริโอ Dynamax ได้ด้วยเหรอครับทุกคน ยังไงต่อสิวานิลา Luxury ยังไงจังหวะนี้เปลี่ยนตัวรัวๆครับ แบมโอ้ทีเดียว man ยังไงเด็กน้ำแข็ง อุ้ย เต่าท่าอะไรเนี่ย เอาแดงครับแบบนี้ไม่ได้แคร์นอสนนะแคร์โคตรแย่ เฮ้ย ไม่แดงว่ะ ชิบหายแล้วลูคาริโอเอ้ย ไม่เป็นอะไร จะบอกนะว่าลูคาริโอจะโซโล่ทั้งทีมอ่ะ เฮ้ย มันเติมเลือดจากไหนวะ มันต่อยเราไม่ใช่หรอ รอบเมื่อกี้เลือดเต็มอีกแล้ว ขออนุญาตไปที่ Dynamax ละกัน ใช้ได้ด้วยหรอวะเนี่ย มี Focus Sash oh my god bro โอ้ เพิ่ม Attack ด้วยนะครับอ่ะตัวนี้แสดงว่าถ้าต่อสู้เหรอ อ๋อ พลังจิตครับ แต่ว่าเราดันมี ธาตุเหล็กอยู่ครับ อุ้ย เพิ่ม defense ท่านี้ ชนะแล้ว สรุปคือจบที่ลูคาริโอแฮะลีกจิมหนึ่งเราก็จะได้ของลีกแล้วครับ ต่อไปคือเราจะต้องไปต่อสู้กับจิมที่อยู่ในนรกครับ และคนที่เราจะต้องต่อสู้ด้วยนั่นก็คือแซนดราครับ ผู้ใช้โปเกมอนประเภทมังกรครับ โอเค ติดติดสวย แล้วก็ Leech Seed ไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉิน โอเค ที่เหลือคือต่อยเรื่อยๆครับอย่าฟื้นแค่นั้นอะโอเคได้ละ ตัวแรกต้องภาวนาให้ Sleep Powder เราติดอะ ขอแค่ติดหนึ่งครั้งก็พอ มันเป็นอย่างนี้ดิ <laughs> จิบไปเร็ว โอ้โห Attack ลดสิ ผมหวังว่า จะใช้ได้นะ ห้ามแดงก็พอ โอ้โห เลื่อนลดครึ่งนึงโคตรแรง มันใส่ Focus Sash เฮ้ย เราได้ตีก่อน เอาแล้วไงฮะ มีเรื่องแล้ว มังกรน้ำแข็งน่าจะได้อยู่ 57 ก็ได้อยู่ครับ เราเพิ่มเลือดไหม รอดปะเนี่ย รอดอยู่ โอเค เพิ่มมาไม่เยอะแฮะ แต่ก็ใช้ไอบีมได้อีกทีนึง โอเค คือเราต้องได้ตีก่อนแค่นั้นเลย นั่นไง <laughs> Holy shit bro มันเป็นไปได้จังใด มีอะไรบ้างนะ Dragon เนี่ยมีไอซ์กับอุ้ยมี Fairy โอเค ต้องได้ตีก่อนครับ แค่นั้นเลยเดนคิส skill ที่ไวที่สุด อ้าว immune ฮ่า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  เฮ้ย อะไรอะ attack ลด sharply ด้วย เอ้ยเกือบนี่ไง เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอ ก็เด้งเดี๋ยวเอาไง เราต้องได้ตีก่อนเว้ย โอ้โห ไม่รอดว่ะ ตัวนี้กาวฮะ เราต้องปลุกไอ้นี่มา เราต้องไปปลุก โอ้โห 3 ตัวนี้แพ้หมดเลยอะ เฮ้ยปลุกลาปัสมาฮะลาปัสโบเฮ้ยลาปัสหรือเวเนซอมันน่าจะมีธาตุไฟปะลาปัสก่อนแล้วกัน ถ้าลูคาริโอไหวก็ โอ้ <laughs> ไม่ไหวเลยฮะ โอเค ผมใส่ไอ้นี่ไปด้วยนะ เทอร่า ได้ตีก่อนสาธุ โอ้ น่าจะไหวอยู่ครับกาว โอ้โห ไหวให้ครึ่งหลอด ไม่พอแล้วพี่ พอแล้วพี่กลัวแล้ว <gasps> เลือดเหลือ3ตายซะ yes ชนะแล้ว เย้ ครบแล้วครับ เฮ้ยไอ้ไหนเบสอ่ะ เอานี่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  yes sir yes sir ครบแล้วพอชนะหัวหน้ายิมได้แล้ว จากนั้นผมจะต้องไปต่อสู้กับ4จตุรเทพก่อนครับ อือหือ ฮ่าฮ่า <laughs> Let's go ครับ to the end เฮ้ย Shiny Legendary Rayquaza What the hell bro คือแจกเลยเหรอ Shiny Rayquaza เนี่ย โอ้ย โอ้ย อยู่นิ่ง ๆ ได้ไหม Ancient Origin Bow เย้ นี่ไงฮะ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ย ก็ว่าอยู่ทำไมเขาให้เรามา โอ้โห มีทั้งโปเกมอนเซ็นเตอร์ มีทั้งร้านขายของ ไซโคบีม ขอให้ทีเดียว โอ้โห มันใช้ Focus Sash กันหมดเลยเหรอทุกคน หนึ่งอีกแหละ แต่ทำไมมันถึงเลือกตัวนี้มาวะ ทั้งๆที่มันแพ้ทางอ่ะผมขอใช้ท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนนะตัวนี้คือมันกะมาว่ามันจะมาใช้ไอ้นี่เว้ยถ้าเราตีมันทีนึงไม่ตายอ่ะดังนั้นผมจะเปลี่ยน โอเค Sleep Powder ไปก่อนเลย ติดสวยฮะติดซีดเพิ่มเลือดไว้ก่อน แล้วก็ตีเรื่อยๆแต่ได้ทีเดียวฮะ เลือดไม่เพิ่มแล้วตัวนี้ Psycho Normal ของเขามีท่าไฟเหมือนกันของเขามีท่าไฟครับดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตัว ใช้อะไรอะ ใช้ไฟเห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ Hydro Pump ไว้ก่อน มี Fairy ฮะ เขาเป็นพลังจิตแต่ใช้ Fairy ได้ก็ โอเคอย่างนั้นก็ขออีกทีอะ โอเคได้อยู่ครับเปี้ย <gasps> ไม่โดนได้อย่างไร โอ้ my god จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนชิบหายเรียว มีอีกตัวหนึ่งครับที่ใช้ธาตุน้ำได้ Water Pulse ไปก่อนเลย โอเค เสียดายอ่ะ ตัวนี้เป็นพลังจิตเพียวๆคิดว่า Air Slash ไปก่อนละกัน Shadow Ball 59โอเคถ้าได้อีกหน่อย อย่าเพิ่งตายนะโอเคได้อีกทีนึงครับเดี๋ยวผมจะฟื้นหมาเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยหมาเรายังไม่ตายนี่หว่า โอเคถ้าหมาไม่ตาย ทำไมมันไม่ใช้อันนี้แต่แรกวะเลือดเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งพลังจิตเพียวๆเลยพลังจิตเพียวๆแพ้ไฟหรอพลังจิตชนะไฟพลังจิต Ghost Dark ถ้าเลื่อนเหลือ39ตัวนี้ก็ได้อะโอ้โหมีท่าหินด้วยดีที่ยังไม่ตายเพราะว่าเดี๋ยวผมจะฟื้นตัวนี้เหมือนกันครับ โดนก่อนไง คิดที่ข้อผมคิดว่าตัวที่ดีที่สุดคงจะเป็นตัวนี้แหละ Sleep Powder ถ้าไม่ติดก็ นั่นแหละครับรู้มือ <gasps> super effective หรอเอาดีทุกคน โคตรแรง เขาจะได้ตีก่อนแน่ๆครับ ดังนั้น โอ้เกือบแดง โอเค แต่ยังไงก็ตายอยู่ดีวะคือมันแรงมากครับ skill เนี่ย Psychic เนี่ยโคตรแรง โอ้โหขนาดหมาแบบ เลือดเยอะนะทุกคนโอ้ยทำไงดีอะมันฮิวได้อีกรอบปะอุ้ยได้ครับถ้าได้อีกรอบเลือกตัวที่จะไม่ตายแน่ๆหรือว่าลาปาสวะเลือดเยอะมากอะพลังจิตโอเคผมเลือกเป็นลาปาสแล้วกัน ผมว่าลาบัสมีหวังอยู่ครับเพราะว่าเลือดเขาเยอะนะไอ้โอ้ถ้าไม่ Ice Beam เหอะกลัวไอ้นั่นไม่โดนว่ะ เลือด300เหลือ90โอ้โหเกือบแพ้ ก็เตี่ยมโอเค โอ้โหเฮียแม่ง <laughs> แดงหมดเลยอ่ะดูดิโอ้โตเกคงโตเกคิสเราถ้าดินใช่ไหมผมขอลาปัสขึ้นตัวแรก Poison Dragon มายังไงวะอ่ะลองเลยฮะ Dynamax เลย เอ้าทำไมมันถึงใช้ไฟวะติด burn ตัวน้ำติด burn สวยแล้ววะอ่ะใช้ไว้ก่อนในกรณีที่เปลี่ยนตัวใช้ความมืดได้ด้วยครับแสดงว่า Fairy ถ้าเราเอามาอาจจะสวยตัวนี้น่าจะเป็นธาตุพิษเหมือนกันครับพิษ fighting นะแสดงว่าเข้าสูตรของไอ้นี่เต็มๆเลยเลือดหนึ่งอีกแล้วเหรออ๋อมันตีเราก่อนนี่หว่า Hydro Pump ไหมน่าจะแรงกว่าวะ Earthquake มาไงวะ เริ่มไม่อยากใช้แล้วนะ Hydro Pump เนี่ย เออสวย ตัวนี้ flying ปะ Bug Poison เหมือนเดิม Hydro Pump โอเคเปลี่ยนตัวครับ เป็น Bug Poison เหมือนเดิม ขอตีก่อนได้ปะ <gasps> โอ้ไม่เลือกไม่รอดว่ะ ถ้า Bug ใช่ปะ Bug แพ้ไฟครับไฟกับ Rock Rock Slide อ่ะ Flame Wheel แล้วกันเลือดเหลือ50นึกว่าไม่ตาย Poison Dark หรอ Poison Dark โอ้โหขยับไม่ได้เฮ้ยโกงเล่าเฮ้ยแต่ทำไมรอบนี้เราได้ตีก่อนวะ โอเคถ้า Poison ตัวนี้น่าจะได้อยู่ครับ Immune เรียนคิดไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหใช้ Fairy ได้ด้วย หมดนี่หว่า ใช้ Dark ฮะ ยังไม่ตายอีกเหรอวะไม่ได้อีกรอบนึง โอ้ ว่าถ้าเก็บไว้ใช้กับตัวนี้คุ้มเลยนะเนี่ยตัวนี้เป็น Poison Bug ครับ โอเค54 Poison Bug Sleep Powder ไว้ก่อนเลย สวยดีงี้ขออนุญาตฟื้นคืนชีพ Dream Eater เลยฮะ ต่อยเหรอไม่โดนสวยแล้ววะ โอ้ ไม่ใช้พิษทีเดียวนอน เอาหลาบมาจังหวะนี้โกงอยู่นะตัวเนี้ยเราก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆทำไมเลือดมันเพิ่มวะอ๋อใช้ Leftover เหรอฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วไงต่อ ฟื้นแล้วไงต่อเราต่อยเลยได้ไหมอ่ะต่อยเลยแล้วกัน โอ้ยเขกหัวอย่างแรง เหลือ9โอเคต่อยเลย ยังไงก็ตายครับเธอนี้ เย่ชนะแล้ว ได้แว่นตรงแว่นตาได้อะไรมามาอีกรอบนึง ผมยังไม่ยอมแพ้ โอ้โห เออจบไปเจ้าตัวเนี้ย น่ารำคาญมาก ลูคาริโอไปไฟก็ได้อะ มันยังต่อยให้ตายได้เนาะ อยู่กับดวงแล้วฮะ นั่นแหละเขาเลือกที่จะใช้ Shadow Ball มากกว่า Aura Sphere นะเลือกเอง ตัวนี้เหมือนเขาจะได้ตีก่อนนะครับดังนั้นผมฟื้นคืนชีพเลย โอเคใช้เดนคิสไปเลยครับ ฮะ critical hit ตอนนี้นะโอเค ฮะ โอเคน้องน่าจะไม่รอดละ โอ้มีท่าสายฟ้ามีทุกอย่างเลยมีสายฟ้ามี Poison โอเคไม่ critical แล้วนะรอบนี้ โกงอ่ะอยู่ๆ critical hit มาจากไหนก็ไม่รู้ ดีแล้วครับที่เขาเปลี่ยนตัวได้ดูดเลือดฟรีเอ๊ะแต่ดูดไม่สุดว่ะอ้าวโอเคเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆสวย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  สวยเลยสวยเลย ครับเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกสวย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  เออ เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก ชอบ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  เออเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเว้ย เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนอีกนะเปลี่ยนอีกนะเออสวย มาดิ ตัวนิดนึงตัวนี้ ไอ้นี่เติมเลือด โอเคทีมอีเตอร์เลย เรียบร้อยฮะชนะแบบใสๆ <laughs> มาผมตัวนี้เลยแล้วกัน ห้ามเปลี่ยนตัวหนีนะ ไอ้นี่แหละที่เราควรเปลี่ยนหนีอะ <laughs> Fire Dark ห้ามพลาดนะน้อง โอ้ไม่ได้ตีสองทีวะ เติมเลือด ชิลเลยดิงี้ เติมเลือดอีก critical hit ดิ ลูกรักเหรอฮะ เติมเลือดกันแบบเนี้ย ไม่โดน โอ้ยนอนนอนคนบ้านเฮา อ้าวเขาก็มีพลาดบ้าง แม่งเลือดมาจากไหนเยอะแยะวะ เอ้าไม่โดนรอบสองยังไง แบบนี้มีเหลืองนะ มีเหลืองนะฮะแฟรี่วิน40เองวะออร่าสเฟียร์แล้วกัน80น้ำแข็งมาไง น้ำแข็งมาไง โอ้โห อย่างน้อยก็ลดนะ เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้วะ ตัวนี้อ่ะอย่างน้อยก็ตีอีกทีนึง เฮ้ยเก็บไว้กับลูคาริโอดีวะ ต้องใช้วะ มันไม่น่าตายอ่ะตัวเนี้ย เลือดเยอะ66นั่นไง critical hit ด้วยดีนะที่ใช้ ไม่งั้นนอนแน่ เลือดมันเท่าไหร่วะ74เยอะนะ ใช้ดิก โอ้โห เปลี่ยนเป็นประเภทบินได้ปะประเด็นคือไม่ได้ งั้นรอบนี้เราก็ฮิวแล้วกัน ยังไงดิกอีกไหม เหลือ4เหลือไว้ทำไม แต่เลือดเราก็เต็ม ใช่ดิกฮะ ไปเลย ประเภทบิน ฮ่า <laughs> ไม่เติมเลือด คือทำไปทำหมดเพื่ออะไรเนี่ย ใช้ดิกอีกดิ ใช้ดิกอีกดิ เอาแล้วไง เติมเลือดอีก มาที่รางวัล แฮ่ชนะแล้วครับ เลเวล90ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า The path to champion is open take it ขอบคุณครับ ชนะหมดแล้วครับสำหรับ4จตุรเทพ มา ผมว่าต้องใช้ว่ะ เปลี่ยนตัวฮะ เกียราดอสเหรอ แล้วไม่ คือเปลี่ยนตัวถูกด้วยไง โอ้โห ได้อีกรอบหนึ่ง ได้อยู่ครับ อย่างน้อยก็ลากเกียราดอสไปได้ ขอแค่ไม่ติด critical hit ก็ แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้โห ได้แต่หนึ่งอ่ะ อ๋อ ผม ฮิวก่อนเลยได้ป่ะเนี่ย คือยังไงมันก็ได้ move ก่อนอะไอตัวเนี้ย ดราก้อนเพาดูทรงแล้วไม่แดงว่ะ เอ้าแดงเลยเหรอ หนึ่ง เติมเลือด โอ้โห ชิปหาย ชิปหายหมดแล้ว ยังไงก็โดนวะ เติมเลือดนักใช่ไหม ลูเกีย ลูเกียมาไงเนี่ย อย่าเพิ่งแดงนะ โอเค ฮะอันนี้ super effective แล้วเหรอ เลือดมันเท่าไหร่วะ 74เชี่ย มัน ไม่คุ้มอยู่ดีวะ Flying ต้องใช้น้ำแข็งอยู่ดีวะ ถ้าให้นอนได้จะดีมาก หายแล้ว <laughs> นอนเถอะ สวย โอเค จากนั้นผมก็หิวห้ามตื่นนะ ห้ามตื่น ห้ามตื่น โอเค ติดซีด ห้ามตื่น นอนไปยาวๆ ตัวไหนดีวะ ห้ามตื่น เดี๋ยวเพิ่งตื่น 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 โอเค เดี๋ยวเพิ่งตื่น เดี๋ยวเพิ่งตื่น ชิบหายแล้ว เอือ Flying เพราะว่าใช้กับลาปาสว่าคุ้มสุดอะ ทางรอดหนึ่งเดียวของเรา สวย มีตัวนี้ด้วยเหรอวะ ดากอนไอซ์ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย ตาย ไม่คุ้มเลยวะ ดากอนไอซ์ โอเค ได้ตีก่อนฮะ มูคอช้าอยู่ รอดทีเถอะ โอเค ได้อยู่ ดาโกไนท์ ขอให้ได้ตีก่อน สวย แดงไป โอ้ย แค่นี้เอง โอ้ โอเค ได้อยู่ ปัญหาคือไอ้เจ้าตัวบินบินนั่นแหละ ตัวนี้น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ย ได้ยังไงวะเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้วด้วยฮะ โอ้เหลือหนึ่ง เอาชนะ เอาชนะ ชนะแล้ว yes ชนะแล้วอ่ะ โอ้ โจโตลีกโตฟี่ได้มาแล้วครับเฮ้ยชนะแล้วฮะ เกลาดอส shiny แน่ๆเลยอ่ะ ได้ไข่เกลาดอส shiny มาด้วยนะ แต่ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่อ่ะ โอเค complete โจโตลีกแล้วมีต่ออีกเหรอ Continue to your journey by reset your world ไปที่ภูมิภาคโฮเอ็นต่อครับ After first player defeat champion lens new structure and biome will become available to explore but be careful you must restart your server or world for them to start generating click here to โอ้โห First gym คือเพลต้าฮะ oh my god นี่คือ <laughs> ยังไม่จบอีกใช่ไหม นี่คือเราสามารถไปต่อได้ครับ ดูดิ IV 100อ่ะเกลาดอส shiny โอเค ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Cobblemon 100 วันในซีรีส์นี้นะฮะ ก็ผมมีฟาร์มหรือคุกวะเนี่ย ดูเหมือนคุกเลยนะฮะ แล้วก็โปเกมอนทั้ง 5 ตัวของเรา นี่นะฮะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อีกมากมายในกล่องนะฮะ นี่เกลาดอส shiny เรคอซ่านะครับมิวทูเหมือนกันนะ ที่ได้จากแชมเปี้ยนนะครับ ก็คิดว่ายังไงกับซีรีส์หน้า ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าจะให้ผมเล่น challenge อะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์นี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ